ดูเรื่องของสวนผลไม้กันบ้างครับ รู้สึกว่าตอนนี้ที่คุณโปรยหัวข้อข่าวไว้ว่าไม่น่าเชื่อว่าจะมีออกในฤดูร้อน
ใช่ฮะ ไม่น่าเชื่อ ใช่แล้วครับ ไปที่อำเภอวังทองครับ เกษตรกรชาวตำบลบ้านกลางนะครับ จังหวัดพิษณุโลก เปิดสวนลิ้นจี่ให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ มาชิมมาช็อปมาแชร์ได้ด้วยตัวเองที่ไร่อินทรัตน์ครับ ไปกันที่ไร่อินทรัตน์หมู่ที่ 21 ตำบลบ้านกลาง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ นายลำพูนศรีหวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลาง เปิดกิจกรรมเปิดสวนชิมช็อปแชร์ลิ้นจี่ครับ ซึ่งก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาชมไร่ลิ้นจี่ แล้วก็สามารถตัดชิมช็อปได้ด้วยตัวเองเลยนะฮะ โดยนายสุภชัยอินทรัตน์อายุ 44 ปีครับ เกษตรกรชาวตำบลบ้านกลาง ก็กล่าวว่าไร่อินทรัตน์นี้ปลูกลิ้นจี่สายพันธุ์หลวงปู่จันทร์หรือว่าสายพันธุ์นพ.1ครับ ซึ่งก็เป็นสายพันธุ์จากจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งลิ้นจี่สายพันธุ์นี้เนี่ยหลวงปู่จันทร์ได้ฉันแล้วก็นำเมล็ดไปปลูก แล้วก็ได้มีการแพร่หลายที่จังหวัดนครพนม เพราะว่าลิ้นจี่สายพันธุ์นี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ติดลูกง่าย ลูกใหญ่ เนื้อแห้งมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวอร่อยนะครับ แล้วก็สามารถปลูกได้ในสภาพอากาศที่ร้อน แล้วก็ให้ผลผลิตในช่วงเดือนมีนาคมจนถึงพฤษภาคม ซึ่งจะต่างจากลิ้นจี่พันธุ์ทั่วไปนะครับ ที่เขาจะให้ผลผลิตในช่วงอากาศหนาวครับ
แน่นอนครับว่าเจ้าของสวนบอกว่าเอามาปลูกกว่า 200 ต้น ตอนนี้ผลผลิตออกมาจำหน่ายโดยเน้นให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาตัดชิมช็อปด้วยตนเอง และจำหน่ายราคากิโลกรัมละ 150 บาท ซึ่งตามท้องตลาดกิโลกรัมละ 300 บาท นอกจากมีลิ้นจี่สดจำหน่ายแล้วยังมีการนำลิ้นจี่มาทำเป็นเครื่องดื่มครับ อย่างเช่นกาแฟอเมริกาโน่ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ปั่น น้ำลิ้นจี่สด ลิ้นจี่ลอยแก้ว ลิ้นจี่โซดา ใครที่สนใจนะครับสามารถเดินทางมาตัดชิมช็อปได้โดยตนเองนะครับที่ไร่อินทรัตน์หรือสอบถาม Facebook นะครับหน้าเพจอินทผลัมไร่อินทรัตน์ครับ
ทรัตน์นะครับที่ได้เปิด แหล่งท่องเที่ยวนะฮะเกษตรเชิงธรรมชาตินะครับสวนผลไม้นะฮะซึ่งปีนี้ก็เปิด สวนลิ้นจี่นะครับหลวงปู่จันทร์นะฮะซึ่งก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็สนับสนุนแล้วก็เชิญชวน พี่น้องนะครับนะฮะได้มาเที่ยวมาชมมาชิม นะฮะ ลิ้นจี่นะครับแล้วก็ดูไม้ผลต่างๆนะครับซึ่งเป็น สวนผสมผสานตัวอย่างของตำบลบ้านกลาง